หนุ่มญี่ปุ่นย้ำ ผมไม่ใช่นักฆ่าโรคจิต หลังจากที่เขาโพสต์ภาพอ่างอาบน้ำแดงเถือกโซเชียลช็อกนึกว่าฉากฆาตกรรม ที่แท้แค่ซักรองเท้าแล้วสีลอก มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งชื่อว่าคอกโคชาน0213 โพสต์ภาพชวนตกใจ อ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยสีแดง เชื่อว่ามองแวบแรกคงมีคนเผลออุทานออกมา แต่เมื่ออ่านแคปชั่นถึงกับโล่งใจ ผมแค่ลองซักรองเท้าผ้าใบสีแดงด้วยน้ำร้อน กลายเป็นเหมือนฉากฆาตกรรมสุดประหลาด ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าโพสต์ของเขาได้รับความสนใจอย่างมาก ชาวเน็ตต่างเข้ามารีทวิตและแสดงความคิดเห็น ซึ่งเจ้าตัวก็ได้นำภาพรองเท้ามาให้ดูชัดๆ ว่ามันคงสภาพดีเหมือนเดิม แม้ว่าทั้งมือของเขาและทั้งอ่างน้ำจะกลายเป็นสีแดงไปแล้วก็ตาม ทั้งนี้เขายังขอย้ำทิ้งท้ายอีกว่า เขาไม่ใช่นักฆ่าโรคจิตแน่นอน